สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีเมนูมาแนะนำนะคะ วันนี้เป็น เอาะกระปูจ้าอีปูนานะคะ เพิ่งไปขุดมาจากนาเลยนะคะ ขุดมาสดๆเลยนะคะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ กล้ามใหญ่ๆนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเอาะปูนะคะ นี่นะคะจะเป็นการแกะปูไว้ตำนะคะ
เออ
ดูสิคะ ปูมันมาเอาตำมาเลยติ
ตำหมดเลยค่ะ
แกะปูนะจ๊ะเป็นการแกะปู
ตัวใหญ่ให้
แล้วก็จะ ตำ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 แบบนี้
ตั้งจำให้
ห้าสิบบาทก็ได้หลายคักหลายแน่
อันนี้เป็นขั้นตอนการตำนะคะ ในการที่จะทำเอาะอีปูนะคะ แล้วก็ตำแรงๆให้มันแหลกนะคะ ตำบัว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 ไปเลย
โอ้แท้
นั่นใจบางลั่น
ตำจ้าตำตำต
ไปผมดูละ
นั่นแล้ว
ำ อันนี้คือขั้นตอนบีบน้ำออกจากกระปูนะคะ เพื่อจะได้น้ำเยอะๆ อยู่ข้างล่างนะคะ นี่ค่ะ ได้น้ำข้างล่างแบบนี้คือคะ น้ำมันของอีกระปูนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็น ผักชีลาแล้วก็ผักหอมนะคะ สองอย่างนี้คืออร่อยเวอร์
เกิดนาทีหนึ่ง
ก็จะมีแม่ครัวนะคะกำลังใส่ข้าวที่กินกับเอาะอีปูนะคะ
ใส่ใส่สอง จะมีละ
จำบ่ได้จ้า
เอาข้าวน้ำมาจ้า เดี๋ยวได้จ้าแม่ เอาจ้า ต้องเขาเครื่องเดียวกับพ่อจ้าซูมลงไปหาอีกกระปูจ้า แม่จ้าแม่จ้าเอายาวขอบโต๊ะหลายจ้า เอาเงือกไปแม่นจ้าแม่ท้ายจ้า